สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือ เล่มล่าสุดนะฮะ หนังสือ mini four Wheel ที่ออกในปีนี้นะ Lazy mini four Wheel It Easy Getting It Together นะฮะ ก็แน่นอนว่าทุกปีจะต้องมีหนังสือของ mini four Wheel ออกมาเล่มละอย่างน้อยก็ สองสาม เล่มนะฮะ ก็จะมีเล่มเล็ก แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเล่มใหญ่ตามมา อันนี้ไม่น่าจะใช่หนังสือประจำปีนะ หนังสือประจำปีหรือเปล่า ลืมไปหมดละ เพราะว่ามันออกปีละครั้งนะฮะ มันไม่ได้ออกบ่อย แน่นอนมันก็จะมีเป็นภาพสี แล้วก็เปิดแบบญี่ปุ่น เปิดจะเปิดแบบญี่ปุ่นก็คือเปิดจากซ้ายนะฮะ ปกติหนังสือเราจะเปิดจากนี้ใช่ไหม แต่ของญี่ปุ่นเราจะเปิดจากขวาไปซ้าย มันไม่ได้ไม่ได้เปิดแบบไทยที่ว่าจากซ้ายไปขวานะฮะ ซึ่งไม่ต้องเรายังไม่ต้องเปิดดูเราก็จะพอเดาได้ว่าแน่นอนมีรูปแบบการแต่งรถ หนึ่ง สอง การทำสีการประกอบรถ อันนี้ผมเดาไว้ก่อนนะ ซึ่งผมก็ได้มาสดๆร้อนๆเลยเมื่อประมาณ ห้า นาทีที่แล้วนะฮะ ของวันนี้นะ วันนี้ วันนี้ วันนี้ของ วันนี้ของ อ่า ณ เวลาปัจจุบันแต่ไม่ใช่เวลาลงคลิปนะฮะ ก็คือวันที่ สิบสอง กุมภานะฮะ ก็คือได้มาวันนี้สดๆร้อนๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมผมลง สิบสอง กุมภาได้มาสดๆร้อนๆ และทำไมเพิ่งมาลงวันหลังๆ อันนี้ส่วนใหญ่คลิปผมตั้งเวลาลงนะฮะ โอเค เปิดดูกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็จะนี้นะฮะ ตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแนวการแต่งรถต่างๆนะฮะ รถสวยๆที่เขาแต่งนะฮะ แล้วก็ที่แน่นอนก็คือการพ่นสีการทำสีนะครับ ก็จะบอกนะฮะว่าอุปกรณ์ที่ใช้มันมีอะไรบ้างนะฮะ เหมือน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 ทุกครั้งในแต่ละเล่มนะฮะ ก็จะมีแบบนี้นั่นแหละ การทำสีรถนะฮะ ใช้อาร์ตไหนขัดจัดตัดแผงนั่นนู่นนี่ การพ่นที่ดีนะฮะ การพ่นที่ไม่ดีคือมีน้ำไหลเยิ้มนะ การพ่นที่ดีก็คือจะเป็นละอองนะฮะ ระยะห่างการพ่นเนาะ นี่ก็สอนเทคนิคการทำสีรถนะฮะ จะมีเหมือนกับทุกครั้งที่เคยมีนะฮะ แต่ละปีที่ผ่านมาก็มีการสอนทำสีรถ อันนี้ก็จะเป็นแนวการแต่งรถสวยๆนะฮะ ไม่ใช่เน้นแข่งนะ เน้นสวย นี่นะฮะ แต่สามารถไปดูแนวที่คิดว่าเออน่าจะเอาไปแต่งเล่นได้ก็ลองดูนะฮะ คนญี่ปุ่นก็จะเล่นเยอะหน่อยเนาะ ทำสียันกันชนเนาะ ยันที่ค้ำยันโลนะฮะ อันนี้ก็คือ ว้าว อ๋อ เอ็ม เอ็ม เอ เขียวมันมีอยู่แล้ว อันนี้ใช้ตัว ตัว ตัวการแขวนนะฮะ ของ Lord Spirit นะฮะ เอามาใช้กับ จี โอ Gilder นะฮะ สวยงามกันไปเลยทีเดียว อันนี้ เดี๋ยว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  อ๋อ มันใช้บอดี้ใส่พ่นสี มันก็เลยเห็นรูปคนขับนะฮะ อันนี้ก็วิธี อันนี้ก็แปลงทามิย่านะ กับวิธีการลงสีคร่าวๆนะฮะ รู้สึกเล่มนี้จะสอนการลงสีเนาะ มี airbrush ด้วย สอนการใช้ airbrush พ่นนะฮะ ตามนี้ แล้วก็การโม โมรถเนาะ มีเน้น เล่มนี้น่าจะเน้นรถสวย ไม่เน้นแนวการทำพวกกันชนเหมือนเล่มที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะฮะ แสดงว่าแนวนี้เป็นแนวทำรถสวยอย่างเดียวนะฮะ อ๋อ มีการทำตัดตัวบอดี้ใสเนาะ ก็ละ อันนี้ส่วนใหญ่คนชอบทำกันนะฮะ มีปีกนะฮะ ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ ปีกพวกนี้มันเหมือนแบบช่วยทรงตัวนะฮะ ในการโดดนะฮะ จะเห็นคนชอบตัดกันเนี่ย อีกแล้ว กลับมาอีกรอบเดิมแล้ว ทำขาตก ส่วนใหญ่เล่มแต่ละเล่มมันจะคล้ายๆกันนี่ฮะ ไม่ ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะฮะ อันนี้แนวการแต่งรถนะ ทำสีสวยๆนะฮะ ตามนี้เลย อันนี้ Mix and Match นะฮะ เอา Buck Bender ผสมนะฮะ ตัดนิดตัดหน่อยแล้วก็ผสมกับตัวอะไรนะ ไอ้รถคันใหม่ ที่ของวีซ่าที่มีคนขับผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ประมาณนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ตัด อ๋อ การยิง การยิงแสงเงา ยิงไฟพวกเนี้ย ที่ว่าทำให้รถมันมีเงาสวยๆนะฮะ เวลาถ่ายรูปนะฮะ ประมาณนี้เลย โอ้ มีแต่งยาริสด้วย สวยๆ อันนี้เอา เอาไอ้ตัวโครง ไอ้ตัวบังโคลนรถอะ ของจำชื่อรถไม่ได้อะ มาใส่นะฮะ กับ กับฮอตช็อตนะฮะ ประมาณนี้ เล่มนี้ไม่มีอะไรมาก เน้นรถแต่งสวยกับวิธีทำสีรถนะฮะ จบ รีวิว หายากไหม หาไม่ยาก ขายตามช็อปทามิย่าทั่วไป หรือถ้านึกไม่ออกไปร้านไวรัส mini โฟวิล มีเพจร้านค้าด้านล่างพร้อม Shopee นะ เข้าไปทักได้เลยนะฮะ ว่าหนังสือหมดหรือยังนะฮะ เข้าไปดูได้ หรือก็ไปดูตามร้านทั่วไปนะฮะ ตามนี้ แต่แนะนำว่าลองไปทักของไวรัสก่อนนะฮะ เขามีหนังสือแน่นอนลองทักดูนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเอามาเยอะไหมเนาะ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสปอนเซอร์ไวรัส mini โฟวิล นะฮะ มีเพจร้านค้าด้านล่างเข้าไปเลือกช็อปได้เลยทั้ง Shopee และเพจ Facebook นะฮะ แล้วก็ขอบคุณสปอนอ่า แล้วก็ชอบถูกใจกดติดตาม ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างไวรัส mini โฟวิล สนับสนุนค่าอะไรดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ